ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมิถุน คุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน แล้วพุธก็ย้ายวันเนี้ย แล้วเกตก็ย้ายวันเนี้ย เกตย้ายไปทับกับมิถุน เกตจะไปเล็งกับดาวศุกร์ที่จะย้ายพรุ่งนี้นะครับ เท่ากับว่าลัคนาราศีมิถุนนั้น ดาวพุธดาวเจ้าเรือนของตัวเองนั้นย้ายไปอยู่ในเรือนที่ตีโกนกับลัคนาตัวเองนะ ไปอยู่กับดาวอังคาร อยู่กับดาวอาทิตย์ ดาวที่มีการย้ายขยับตรงนี้นั้นนะครับ ส่งผลให้ชะตาชีวิตของคุณ ก็ขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ตามอิทธิพลของดวงดาวนะ ขยับดีขึ้น ยกเว้นเรื่องความรักที่ยังไม่ค่อยดี แต่ว่าดาวพุธที่ไปตีโกนกับลัคนาราศีของคุณเองตรงนี้ ไปอยู่กับดาวอังคาร ซึ่งอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ แล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ มันหมายความว่าแวดล้อมสังคมของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็ชาวลัคนาราศีมิถุนอีกเช่นกันนะครับ ดาวที่ตีโกนร่วมธาตุลมตรงนี้ ทำให้การงงการงานของคุณเข้าที่เข้าทางขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนให้ฟังว่าจะมีแต่เรื่อง คู่ครองนะที่ยังจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนัก เหตุผลเพราะว่าอะไร เหตุผลเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่นั้นยังอยู่ในเรือนอาริอยู่ แต่ดาวศุกร์ที่เป็นเล็งลักนี่ก็ไม่ธรรมดานะ ศุกร์เล็งลักเนี่ย ศุกร์เป็นมหาจักรไปอยู่ในเรือนคู่ แล้วก็ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ ถ้าเจอความรักก็จะเจอในลักษณะโครมครามโครมครามแหละครับ เช่นมีโอกาสไปเจอคนมีเจ้าของ หรือคนมีเจ้าของมาชอบเรา หรือไปเจอแล้วแม่งรักปักอกขึ้นมาแบบโอ้โห ปัจจุบันทันด่วนชอบขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะ นี่แหละนี่แหละคือชาวลัคนาราศีมิถุน แล้วศุกร์ไปเล็งกับดาวเกตเนี่ย มันยิ่งเป็นอะไรที่บอกไว้ชัดเจนใหญ่เลยว่ามันจะมีความรักแบบโครมครามโครมครามเกิดขึ้นนะ ที่ผมชอบพูดบ่อยๆอ่ะแอบแซบแอบแซบอ่ะ รู้จักหรือเปล่า
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี